สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับตามรายงานจาก The Athletic มีการระบุออกมาครับว่าสโมสร Manchester United ได้มีการแถลงยืนยันว่าลุค ชอว์แบ็กซ้ายตัวจริงของทีมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็คาดการณ์กันออกมาว่าอาจจะต้องพักรักษาตัวหลายสัปดาห์พอสมควรนะครับลุค ชอว์มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ภายในสโมสรก็มีการคาดหวังว่าทางนักเตะเนี่ยจะไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องพักนานจนเกินไปนะฮะซึ่งก็กลัวที่จะแบบหนักแบบหลายเดือนอะไรประมาณนั้นครับเป็นการคาดหวังว่าจะไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะส่วนเรื่องของการแก้ปัญหาตอนนี้ก็ยุ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับก่อนหน้านั้นมีเมสันเมาส์ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยๆเนี่ยก็ยังสามารถมีการเอาตัวสำรองเนี่ยเข้ามาทดแทนได้นะครับก็มีในรายของแม็กโทมิเนที่ยังอยู่นะครับตอนนี้ฟาดาเบกก็ยังไม่ได้ย้ายดาวรุ่งบางรายก็ยังอยู่กับทีมอยู่นะครับแต่ในส่วนของแบ็กซ้ายเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามาเลเซียเจ็บก่อนหน้านั้นแล้วลุค ชอว์ก็มาเจ็บซ้ำอีกนะครับปัญหาเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นครับพอไม่มีตัวอันดับ1อันดับ2เนี่ยอาจจะต้องมีการใช้ในรายของดันโลขยับจากขวามาซ้ายนะครับซึ่งดาโลเล่นได้2เท้าอยู่แล้วแล้วก็เคยเล่นมาก่อนทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คืออาบาโรเฟอร์เนสนะครับซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้แมนยูเจรจาเรื่องของการปล่อยอาบาโรเฟอร์เนสเนี่ยไปไกลแล้วดีไม่ดีบางทีอาจจะเปลี่ยนใจระงับไว้ก่อนหรือเปล่าเรื่องนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมนะฮะที่กำลังวิกฤตเรื่องของตัวเลือกอย่างหนักพอสมควรนะครับส่วนเรื่องของลิซันโดรมาร์ติเนสครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ย้อนหลังกลับไปครับในเกมที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บก็เป็นโปรแกรมระหว่างแมนยูพบกับซิบิยาแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักนะฮะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยย้อนกลับไปว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมีหลายอารมณ์เข้ามาเยอะมากๆนะครับทั้งเสียใจแล้วก็อีกมากมายแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับหลังจากที่ได้รับคอมเมนต์ได้รับการ support จากหลายๆส่วนจากแฟนบอลข้อความที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยคิดบวกหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็ทำงานอย่างหนักนะครับแล้วก็ฟื้นตัวแล้วก็กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เก่งกว่าเดิมเข้มแข็งกว่าเดิมนะครับแล้วก็มันเป็นเหตุการณ์จากผลที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับในช่วงซีซั่นก่อนที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเข้าใจอารมณ์นะครับตอนนั้นเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักอาจจะต้องมีการคิดถึงเรื่องของการเกี่ยวกับการกลับมาก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะฮะหรือว่า อาจต้องพักยาวนานเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับเรื่องของการ support จากคนรอบข้างที่ดีแล้วก็แฟนบอลที่มีการคอมเมนต์ส่งข้อความในหลายส่วนไปสนับสนุนนั่นเองส่วนในเรื่องของเกี่ยวกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับมุมมองของไมก้า ริชาร์ดก็ได้มีการคอมเมนต์นะครับว่าพฤติกรรมของบรูโน่ เฟอร์นันเดสในสนามเนี่ยนะฮะทำให้เขาเนี่ยไม่เหมาะสมกับการสวมปลอกแขนกัปตันทีมของแมนยูนั่นเองนะครับริชาร์ดเนี่ยคอมเมนต์ออกมานะครับว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าภาษากายของบรูโน่ในสนามมันรบกวนคนอื่นในทีมเป็นอย่างมากนะครับแล้วมันก็ไม่ได้แบบเป็นภาพที่น่าจดจำสักเท่าไหร่มีหลายครั้งที่มันดูแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเลยกับสิ่งที่บรูโน่แสดงการกันออกมานะครับในระหว่างเกมการแข่งขันนั่นเองนี่คือคอมเมนต์อีกคนหนึ่งนะจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายคนเลยนะครับกูรูตำนักเตะหลายคนที่คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของภาษากายของบรูโน่ในระหว่างเกมทั้งที่เป็นกัปตันทีมแล้วในตอนนี้แบบเต็มตัวนะฮะแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนเรื่องของคาเซเมโร่ครับแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางของ Liverpool เนี่ยก็ไม่กังวลเกี่ยวกับผลงานของคาเซเมโร่มิดฟิลด์ของแมนยูนะครับถึงแม้ว่า2เกมแรกในช่วงซีซั่นใหม่คาเซเมโร่จะโดนเล่นงานอย่างหนักแล้วก็ผลงานไม่ดีก็ตามนะครับเมอร์ฟี่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับคาเซเมโร่ยังเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ถือว่า the best นะครับหรือว่ายอดเยี่ยมอยู่นะครับในช่วงฟุตบอลณปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เชื่อกันได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะกลับมามีผลงานที่ดีช่วยให้กับทีมได้หลังจากนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับแดนนี่เมอร์ฟี่คอมเมนต์คล้ายๆกับทางเบอร์เบอร์ตอฟแล้วก็เจมี่คาร์เกอร์ที่มีการคอมเมนต์ก่อนหน้านั้นนะครับว่าคาเซเมโร่บางทีเนี่ยอาจจะต้องมีการหาคนมาช่วยเหลือเกี่ยวกับการเล่นในสนามกับทางคาเซเมโร่หน่อยนะครับซึ่งตอนนี้เมสันเมาส์มีอาการบาดเจ็บก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคร้ายกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นแม็กโทมินีลงสนามมาเล่นเคียงข้างกับคาเซเมโร่นะฮะแล้วก็หลังจากนี้แม็กโทมินีเนี่ยก็น่าจะช่วยในเรื่องของการเล่นเกมรับของคาเซเมโร่ได้หรือว่าการจัดการพื้นที่แดนกลางร่วมกับคาเซเมโร่ได้นั่นเองนะครับนะแต่ว่าสุดท้ายวงเล็บทิ้งท้ายเนี่ยแดนนี่เมอร์ฟี่มองว่ายังไงคาเซเมโร่ก็ยังมีดีอยู่แล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยจะกลับมาโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงซีซั่นนี้ขณะที่เรื่องของคอมเมนต์เกี่ยวกับจาดอนซานโชแล้วก็แอนโทนีครับมุมมองของดาเรนเบนเนี่ยเขาก็ได้มีการคอมเมนต์นะครับว่าจาดอนซานโชกับแอนโทนีเนี่ยมีผลงานที่ล้มเหลวนะครับซึ่งถ้าเกิดเอาสถิติรวมกันเนี่ยไปเปรียบเทียบกับนิโคลัสเปเป้เนี่ยดูเหมือนว่าเปเป้เนี่ยยังดูที่จะโอเคมากกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับเบนเนี่ยบอกว่าเปเป้ลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปแล้ว112นัดทำไปผลงานเนี่ย27 ประตูแล้วก็21 แอสซิสต์นะครับแต่ทางแอนโทนีแล้วก็จาดอนซานโชเนี่ยลงช่วยทีมรวมกัน2คนเนี่ย127 นัดนะฮะทำ20 ประตูแล้วก็9 แอสซิสต์เท่านั้นเองนะครับทำให้ทางดาเรนเบนเนี่ยก็เอาสถิติจุดเนี้ยนะครับมาเล่นงานแนวรุก2รายราคาแรงของแมนยูนะครับที่ราคารวมกันแล้วเนี่ยนะครับราคา สูงมากๆครับสำหรับแอนโทนีแล้วก็เจดอนซานโชนะครับแต่ว่าผลงานในสนามมันก็อีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับมุมมองของแกรสคูครับก็ได้มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับผลงานของเจดอนซานโชแล้วก็แอนโทนีเช่นเดียวกันนะครับโดยแกรสคุกเนี่ยเขาก็มองประมาณว่าแอนโทนีแล้วก็เจดอนซานโชเนี่ยเราได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าคุณภาพภาพรวมเนี่ยก็ยังไม่ดีนะครับแล้วก็ความสามารถของทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่สามารถผลักดันสโมสรในทิศทางที่ดีได้เกี่ยวกับเกมรุกนะครับเพราะฉะนั้นทำไมทำมาเนี่ยคนที่น่าจะเหมาะสมเกี่ยวกับการเล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นของแมนยูเนี่ยน่าจะเป็นในรายของมิโตมะของทางไบรตันมากกว่านะครับเราทราบกันดีครับว่ามิโตมะเนี่ยกำลังฟอร์มร้อนแรงแล้วก็ร้อนแรงขึ้นแบบเรื่อยๆนะฮะทำให้มันก็มีการมองกันแหละว่าถ้าเกิดแมนยูได้มิโตมะเข้ามาเนี่ยในตำแหน่งริมเส้นที่ไม่กล้าเลี้ยงไม่กล้าจ่ายคุณภาพภาพรวมยังไม่ดีเกี่ยวกับตัวเลือกณปัจจุบันเนี่ยมิโตมะน่าจะช่วยแก้ปัญหาจุดนี้ได้นะครับแกดคูเขาก็คอมเมนต์นะว่ามิโตมะน่าจะเหมาะสมมากกว่า 2 คนที่เป็นขาประจำในตำแหน่งตัวริมเส้นของแมนยูนั่นเองนะครับมุมมองของลีโอฟรีนานกันบ้างนะครับที่ได้ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเหตุผลที่ว่าทำไมเมสันเมาส์เนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ในช่วง 2 เกมที่ผ่านมานะครับกับการออกสตาร์ทประเดิมกับแมนยูอย่างเป็นทางการในช่วงซีซั่นใหม่นะฮะเหตุผลหลักๆก็คือเรื่องของตำแหน่งการเล่นที่ไม่เหมาะสมนะครับลีโอคอมเมนต์เลยนะฮะว่าตอนเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่าเมสันเมาส์เนี่ยจะโดนจับเล่นในตำแหน่งแบบไหนนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนไปซื้อมาเนี่ยเมสันเมาส์เนี่ยจะมาลงเอยอย่างไรกับแมนยูอีกด้วยนะครับซึ่งเมสันเมาส์เนี่ยอาจจะยืนตำแหน่งที่แตกต่างจากตอนที่อยู่กับทาง chelsea นะครับตอนอยู่กับทาง chelsea เนี่ยเจ้าตัวจะยืนสูงกว่านี้นะฮะแต่ว่าพอมาแมนยูเนี่ยจะยืนต่ำกว่าหน่อยนะครับจากตำแหน่งเดิมเนื่องจากว่าตำแหน่งเดิมที่เจ้าตัวเนี่ยเคยยืนอยู่เนี่ยพอมาอยู่แมนยูเนี่ยบรูโน่เขายืนอยู่นะครับทำให้การไปยืนในพื้นที่เดียวกันเนี่ยมันก็เป็นการลงตำแหน่งที่ทับกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องลงมาหน่อยนะครับทำให้ประสิทธิภาพของเมสันเมาส์เนี่ยก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แล้วก็วิดีโอมองว่าตอนนี้ตำแหน่งที่เมสันเมาส์ยืนอยู่เนี่ยมันไม่เหมาะสมกับเจ้าตัวครับมันก็เลยมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของผลงานภายในสนามด้วยนะครับตลอด2เกมที่ผ่านมานั่นเองที่เจ้าตัวเนี่ยยังโชว์ฟอร์มเด่นไม่ได้นะครับนี่คือมุมมองของริโอนะครับที่คอมเมนต์ออกมาอีกทิศทางหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับผลงานของเมสันเมาส์และพี่คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันออกมานะครับส่วนเรื่องของดีเนสันครับก็มีเรื่องราวจาก Daily Mail เล่นข่าวกันออกมานะครับว่าตอนนี้คริสตัลพาเลซเนี่ยยังคงเจรจากับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องของการดึงตัวดีเนสันเข้ามาร่วมทีมนะครับในรายของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยดูเหมือนว่าดีลการคว้าตัวดีเนสันเนี่ยเงียบไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับทีมที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดก็คือทางคริสตัลพาเลซนั่นเองนะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยกำลังเจรจากับแมนยูแบบต่อเนื่องแต่ว่าก็ยังมีเรื่องที่ต้องพูดคุยลงรายละเอียดแล้วก็หาจุดลงตัวกันยังไม่ได้อยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องของข้อตกลงเรื่องเกี่ยวกับค่ายืมตัวนั่นเองนะครับที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเลขค่าเหนื่อยที่จะต้องมีการแบ่งจ่ายกันจุดนั้นครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้ดีลดังกล่าวยังไม่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าการย้ายของดิโน่ไปพาเลซเนี่ยยัง ค้างคากันอยู่นะครับแต่เชื่อได้ว่าน่าจะลงเอยกันได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังแบบอยู่ในกระบวนการการพูดคุยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แหละที่จะต้องมีการเคลียร์กันในจุดเรื่องของเม็ดเงินต่างๆนานาเกี่ยวกับข้อเสนอนะครับแล้วก็สำหรับอัลไตบาเยนเดียนะครับก็มีการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนครับก่อนเกมที่เฟเนบาเช่ทำศึกในแมตช์ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางอัลไตบาเยนเดียก็มีการเดินลงมาในสนามแล้วก็มีการโบกมือลาแฟนบอลแล้วก็มีการเอามืออีกข้างเนี่ยนะฮะกุมไปที่ตราสโมสรแล้วก็มืออีกข้างเนี่ยก็ชูมือขึ้นแล้วก็โบกมือลานะครับซึ่งมันก็มีคลิปแล้วก็มีภาพนิ่งออกมามากมายนะครับมันก็เป็นการส่งสัญญาณว่าเตรียมย้ายทีมตามที่กระแสข่าวเล่นข่าวออกมาแล้วก็ตอนนี้แมนยูก็มีข่าวมากที่สุดด้วยนะครับก็รอติดตามความเคลื่อนไหวกันนะฮะส่วนเรื่องของโซฟยาน อัมราบัตครับก็ต้องบอกว่ามิดฟิลด์รายนี้ทางฟิออเนี่ยอ่อยแล้วอ่อยอีกนะครับซึ่งล่าสุดบอร์ดบริหารระดับสูงของทางฟิออก็ออกมาเน้นย้ำนะครับว่าตอนนี้อาราบัตยังไม่ได้ทำงานร่วมกับทีมนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางฟิออเนี่ยก็ยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆเลยสำหรับอาราบัตในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งถ้าเกิดผู้เล่นเนี่ยต้องการย้ายทีมเราก็สามารถเริ่มต้นพิจารณาเรื่องของข้อเสนออย่างเป็นทางการที่เข้ามาได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังว่างอยู่แล้วก็ยังไม่มีข้อเสนอที่ยื่นกันเข้ามาประเด็นเรื่องนี้ครับมันตรงกับสิ่งที่ director อีกคนหนึ่งของทางพี่อเนี่ยให้สัมภาษณ์มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะว่าพร้อมรับฟังอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับข้อเสนอเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีข้อเสนอยื่นกันเข้ามานะครับก็เป็นการส่งสัญญาณว่าอ่อยแล้วอ่อยอีกนะครับเมื่อไหร่แมนยูยื่นกันเข้ามานะผมพร้อมปล่อยตัวแล้วนะครับนักเตะก็พร้อมย้ายอย่างที่บอกกันไปครับก็คือตอนนี้มันอยู่ที่ฝั่งของแมนยูล้วนๆครับว่าแมนยูจะยื่นมาตอนไหนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้คู่แข่งต่างๆเนี่ยดูเหมือนว่ากระแสยังไม่ค่อยมีนะครับหรือว่าอาจจะไม่มีเลยบางกระแสบอกว่ามันมีทีมในลีกอิตาลีด้วยกันบางกระแสบอกว่ามีแอตเลติโกมาดริดนะฮะบางกระแสบอกว่ามี Liverpool แต่ว่าข่าวมันเบาบางมากกว่าแมนยูเรานะครับเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยทำไมทำมาคือทีมเต็งทีมเดียวไงแล้วก็ตอนนี้แมนยูก็ต้องไปเคลียร์ภายในสโมสรกันก่อนนะครับมันก็เลยเกิดความล่าช้าอย่างที่บอกกันไปนะฮะก็รอติดตามกันครับในเรื่องของอาราบัตนะฮะลุ้นกันแบบวันต่อวันนี้แหละนะครับอาจจะแบบมีการรายงานที่น่าเบื่อหน่อยแต่ว่ามันก็มีความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆกันไปนะครับแล้วก็รอบนี้มันก็ชัดเจนว่าทางฟิออเขาก็พร้อมขายแล้วอยู่ที่ทางฝั่งของแมนยูเราเท่านั้นเองนะครับที่จะยื่นเข้ามาตอนไหนนะฮะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ